ระวังเด้อระวังเด้อ
พ่อลาม น้ำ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 
กินกินให้หมดเด้อ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะสิให้ชมบรรยากาศ งานแต่งประเทศลาวเนาะว่าจะคือไทยอยู่บ่ ตอนนี้ก็กำลังสิแห่เคยเนาะ นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังผูกแขนอยู่ตอนนี้ กำลังสิแห่เคย คนก็หลายหลายนี่ตอนนี้เจ้าบ่าวนี่ <laughs> สิแห่เจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวแล้วเด้อ
แล้วมึงทำข่าวจะเด้อบันนี้เด้อ
<laughs> ตอนนี้กำลังรอจดจ่อ จดจ่อจีให้เคยเข้าไปหาเจ้าสาวแล้วเนาะ รอส้มเด้อทุกคนเด้อรอส้ม
ฮอละบ่ฮอละบ่
คนหลายคนหลาย นี่ทางโพนอันนั้นน่ะล่ออยู่เห็นบ่ทุกคน อันนั้นเพิ่นสิล่อแบบว่า เจ้าบ่าวสิไปแล้วก็เพิ่นกับอันนั้นเนาะเขาเอิ้นว่าหยังอัน <laughs> ผู้สาวสบายดีผู้สาว นี่ สบายดีสบายดีอยู่ดีมีแห้งนี่ อันนี้นั่นสิจักอันสามอันเท่านี้บ่
สามอันจ้า
อันนี้
ไปจังใดมาจังใดเนาะเคยเนาะ ไปจังใดมาจังใดเนาะ
อันนี้เพิ่นกำลัง
มาข้ามมา
สิพานนี่บอกคำว่าซองนะ
ช่องผ้าเลยเด้อช่องเลยเด้อ ยายช่องผ้าแล้วเอาเขาดูนะ
ได้รับซองป้าอันนี้กันเพิ่นบ่รับซองเพิ่นบ่ให้ออกเพิ่นบ่ให้เคยเข้านะ เข้าได้แล้วบัดนี้ ได้แล้ว ชมมาเนาะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าฮีตผู้ไทยเนาะ ผู้ไทย อันนี้มันบ่มีผู้สาวนะมีแต่ผู้เฒ่าอุ้มหมอนนะ <laughs> ผู้สาวหายากเนาะไม่เฒ่าเนาะ เออ โอ้ยสิหับเอาบ่ที่นอนนะไหวบ่ อันนี้ยังบ่หมดเด้อเนาะทุกคนยังบ่หมดยังอยู่พุทธ นี่ หมู่เจ้าสาวอุ้มหมอน มาใกล้ๆก็มันจะเห็นผู้สาวงาม
บ่แม่นขี้โม่เลยลูก
อันนี้แหละเนาะ อายุจักปีแล้ว26เห็นอยู่บ่
อาช่วงจะหุ่น
เอออยู่บ้านนี่บ่
จะว่าสาวให้เนาะ
เออมีแฟนยัง
นี่เขาโอนมาเรียบร้อยแล้วนี่
มีผู้บ่าวหรือยัง ยังบ่มี <laughs> โสดเด้อทุกคนเด้อ อันนี้เป็นสะใภ้ปอบ
เลยขอต่อไปกาซีเอากับน้องได้น้องมาในพม่าเลย
เออ นี่เด้
แล้วกับพม่า
นี่เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวสมกันนะลิเนาะ เนาะ
ส่งกันส่งกันกัน
สมกันแล้ว
อัตราอยู่บนขับรถนี่ปักนี่ ผู้นี้อยู่ลุมนี่โอ้ยสบายเลยบ่ต้องติดลม
โอ้ยเงินเต็มแขนเลยทุกคน อันนี้แหละประเพณีเนาะประเพณีของ
ประเพณีของชาวบ้านนานาคุณน้ำแรง
แม่นฮีตผู้ไทยเนาะ
ที่ผู้ไทยของเรา
ฮีตผู้ไทยของเฮา ก็สิประมาณนี้เนี่ย เป็นหมู่เจ้าสาวบ่เจ้านะ ปีหน้าเจ้าก็แต่งแล้วจ้ะ <laughs> เด้น้องเราก็ยังโสดได้อะเห็นบ่
โสดแล้วนี่
น่ะน้องชายเรานะ
ย่าบ่ได้
แสนกีบ
แม่แสนกีบเลยย่าบ่ได้ลูกไผ่
แม่น
ก็เลยมัดเอาไว้เลย กันอะไรว่าซื้อวิโก้เรือเฉยแล้วนี่ พอลามเฮ็ดอะไร น้ำ
กินให้หมดเด้อ
บ่น้ำมาให้ เด็กให้ลูกให้หลานเลยไหม น้ำน่ะ
น้ำกิน น้ำกินเขาแน่
ตกไปยืนพอราม ได้หรอวะ
ครับมีแบบนี้เนาะ
มีอันน่ะ เขาหยาบาแค่บ่ได้อันใส่กระบุ้งบ่ได้
อันเดส้มมาส้มมาบอกเพิ่นว่านะส้มมาแหละ มีหมอนกับที่นอนเจ้าโคตรใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องทางเจ้าบ่าวเนาะ อันเดเพิ่นส้มมาได้สิให้เพิ่นเห็นเนาะเด้ ใส่เงินก่อน
เฮ้ย ไปฮอดพุ้นแล้วเนาะไอ้ล่ะ
ใส่เงินนี่เพิ่นบ่เห็นนี่
เอา
ล้านกีบ คำ 1 บาท ควายหนึ่งโต ปง
เอาน้องเขยขึ้นเฮือนเนาะ ฮีตผู้ไทย ควายเถิกใหญ่แล้วมาไถนา มาไว้ไถนาแล้วเฮ้ย ได้ควายเถิกบักใหญ่เลย จ้ะ เพิ่นกำลังสิขึ้นเฮือนเนาะ เจ้าป้าจูง ประเพณีเพิ่นเนาะ เอาบ่มี
เบิ่งแล้วก็ได้บ่
เอา
บ่ชองบ่
ยองเลย ระวังเด้อ ระวังเด้อ ระวังบันไดเด้อ ข้าวส้มแล้วได้ เอาข้าวส้ม ข้าวส้ม ไม่เอาข้าวเฮือนหนอแล้วเฮ้ยนี่
อย่าเข้าส้วม อย่าเข้า
ไม่
เข้าส้วมนี่นะ
ใช่ค่ะ เจ้าสาวอยู่ไส อยู่ผู้ เอาละ โซ่
เด้ มองหอยกันนี่ได้นี่ หอยเทิงบ่ เด้ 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 เช้าละ เพิ่นเทิง
เอาเลยนะ นอนคนละภาคบ่นี่นา โอ้ย สิมืดๆ เด้อ ทุกคนบ่เห็น
ข้างนี้บ่
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อยู่ข้างนึง
เจ้าสาวอยู่นอก เจ้าสาวอยู่นอก
ได้แล้วบ่คลิปนั้น
ได้แล้ว ได้แล้ว เจ้าสาวนั่งอยู่ข้างนอก
จูงนะ เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
นั่นแหละ รู้จักบ่นั่ง รู้จักแต่บ่นอนนี่ มันรู้จักบ่นั่งนี่นะ เดี๋ยวนี้
ใส รู้จักบ่นั่งบ่นอนหรือยัง
ยัง จักสินอนหม่องใด
ยืนเอาบ่นี่มันนอน
ยืนเอาสิแน่เอ้ย
ก้อนไข่จังได๋นี่เฮา แล้วละไหน
แล้วแล้ว เอาบ่นอนเลย
ใส่แล้วแหละ ฮ้อนนะ
เอ้า ก็เรียกว่านอนบ่มีพิธีแล้วบ่
บ่ เท่านี้ได้
เท่านี้บ่
แล้วละว่าบัดนี้นะ
แล้วแล้วเด้อทุกคนเด้อ แล้วแล้ว เจ้าบ่าวเข้าโซมแล้ว เอาแล้วยังกันนะ
แล้วแล้วนะ แล้วเนาะบัดนี้นะเนาะ
แล้ว อุ้ย เจ้าสาวนั่ง
ผูกแขนตารางเด้นะ บ่ได้ผูกแขนเทิง แนวนั้นบ่ ของป้อนไข่กับป้อนอยู่ตะลุมเนาะ
แล้ว แล้ว
ออกมาแล้วแม่
แล้วมาแล้ว ออกมา
ออกมาแล้วแม่
เขาอายอยู่
มาแก้มดูจะเห็นนั้นไหนไปได้
นั่งลง
นั่ง
นั่งคือกัน นั่งคือกัน
ปิดคือว่ายังมาไป
อ้าว จบพิธีเนาะ บ้านอันนี้เฮาก็บ่นั่นเนาะ อ่ะ
ฮีตบ่คือฮีต
ฮีตบ่คือกัน
ฮีตอันเดียว น้ำใช้บ่คือกัน
ไว้ทั้งลูกชายแหละเนาะ แต่นี้ต่อไปเนาะ เว้าอีกเทื่อนึง ให้พระลูกนี่ตั้งอกตั้งใจเนาะ เปลี่ยนจิตเก่าเอาใจใหม่เนาะ ผัวเมียนี่ยากได๋ เป็นผัวเมียนี่ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันได๋ จังใด๋ได๋ ฟังความกันเนาะ
โดย
บ่แม่นเถียงกันได๋ ฟังความกันต่างกัน
โดย เอาแหละ โดย
อันสำคัญแหละคือพ่อเว้าแหละ ให้ขยัน คำขยันแล้วบ่ได้น้อยก็ได้หลาย สองให้ซื่อสัตย์ บ่แม่นสิไปลิ้นสาวมาตั๋วเมียบ่ได้ อันสามแหละให้ประหยัดเนาะ บ่แม่นสิได้ 5 กิน 10 ได้
อันนี้คือพิธีสั่งสอนเขยเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยจบคลิปพอดีเนาะ ตอนนี้ล่ะ สาวเตียงก็สิจบคลิปให้เห็นเพียงส่ำนี้เนาะ สาวเตียงก็สิลาไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องเข้ารับชมเนาะ บ๊ายบาย